สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัวมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ จริงๆคันนี้หยกเคยรีวิวไปแล้วนะคะหนึ่งรอบ แต่ว่าวันนี้เอากลับมารีวิวอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าวันนี้หยกมีราคาโปรโมชั่นนะคะ มาแนะนำนะคะ กับคันนี้ค่ะ Toyota Alphard นะคะ สองจุดห้า SC Package ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้อ่าไมล์ขับไป เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคะ วันนี้หยกมาในราคาโปรโมชั่น สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมกันรอบคันนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดตารางเลยนะคะ ในส่วนของ Toyota Alphard เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ตัวรถสีขาวแบบนี้นะคะกระจังหน้าคือสวยมากๆนะคะแล้วในส่วนของตัว Alphard เนาะคือหรูหรามากๆเลยนะคะ ตัวไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light มีระบบตัดแสง High Beam แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะคะแบบเอ่อ แอล อี ดี ออกโรงงานนะคะ ตัวยางเนาะเป็นยางมิชลินนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้เจ้าของเก่าคือเปลี่ยนยางมาให้ใหม่แล้วนะคะ ดอกยางแน่นๆ พร้อมใช้งานนะคะ พร้อมวิ่งเลยนะคะ แล้วก็ตัวแม็กอัลลอยของเขานะคะขอบ สิบแปด แบบนี้ออกโรงงานเช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวในตัวมีให้เนาะที่กระจกรถแบบนี้เลยเนาะที่จะเปิดของเขาก็เป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ตัวภายในจะเป็นภายในตัวรถสีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยนะคะ กระจกเนาะเป็นแบบออโต้สี่บานแบบนี้นะคะ ไฟฟ้าออโต้สี่บานเนาะแล้วก็มีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ให้นะคะ ตัวฝาหลังของเขาเป็นแบบอัตโนมัติเนาะแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ สามารถเนาะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยก็มีแอร์แบ็กให้นะคะ มีแจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะต่างๆ แล้วก็ เป็นตัว cruise control เนาะปรับความเร็วคงที่นะคะทางด้านตัวเรือนไมล์นะคะ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้หน้าจอของเขานะคะ touch screen แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวแอร์นะคะเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้นะคะ มีมาพร้อมกับตัวเกียร์แบบออโต้นะคะ มีเป็นเบรกมือเบรกโฮนะคะการลื่นไถลการลื่นสะบัดแล้วก็ eco mode นะคะ ด้านหน้าคอนโซลมีช่องสำหรับเป็นตัว วางแก้วนะคะสองช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัว wireless charge นั่นเองนะคะ ด้านบนนะคะจะเป็น ครอบคลุมประตูเนาะสามารถเปิดปิดนะคะสไลด์อัตโนมัติซ้ายขวาได้นะคะ แล้วก็เปิดปิดด้านหลังห้องโดยสารได้จากตัวรถนั่นเองรวมไปถึงเปิดปิดซันรูฟนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ด้านหลังห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ตัวเบาะของเขานะคะ คือเป็นเบาะหนังสีดำนะคะหรูหรามากๆนะคะ มาพร้อมกับตัวหัวเบาะมิกกี้เมาส์แบบนี้ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะ ตัวเบาะสามารถปรับที่พักขาแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าอ่าด้านหลังมีจอกลางให้แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวซันรูฟอีกด้วยนะคะ ประตูของเขาเนาะสไลด์เปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ สวยงามมากๆ แล้วก็ออปชันของเขาก็หรูหรามากๆเลยเช่นกันนะคะ ค่ะในส่วนของตัว ด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดด้วยกันนะคะ ด้านหลังแล้วก็ตรงนี้เนาะใต้เบาะจะมีช่องสำหรับวางสัมภาระได้เล็กน้อยนะคะ ก็สามารถพับเบาะได้นะคะ ตัวนี้เป็นรถครอบครัวหรือว่ารถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะเจ็ดที่นั่งด้วยกันนะคะ ออกแบบมาคือหรูหรามากๆนะคะ มีแอร์ราวให้รอบคันนะคะแล้วก็ไฟห้องโดยสารมีให้พร้อมนะคะ ตัวนี้ฝาหลังของเขาเนาะเปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้นะคะ จากตัวรถก็ได้หรือว่าเปิดปิดจากด้านหน้าตัวรถก็ได้นะคะ กล้องหลังมีมาให้นะคะสามร้อยหกสิบองศาเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า นะคะ ลูกค้า เอส ซี Package ตัวท็อปสุดเนาะอย่างที่หยกได้บอกไปนะคะ มาพร้อมกับตัวเชื้อเพลิงเบนซินนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมทางด้านนี้กันบ้างนะคะ ประตูเปิดสไลด์ออกมาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะในส่วนของตัวรถนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเนาะนัดดูรถกันหน้างานได้เลยนะคะ หรือว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมานะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก นะคะกับเซลล์หยกค่ะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งหมดเลยเนาะไว้ที่ลิงก์ด้านนะคะด้านล่างนะคะ สามารถจิ้มแล้วก็ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ